หญ้าปู มันไม่แห้ง น้ำมันไหลจากยอดลงมา
ดูดิเนี่ยเส้นอืดอาดเลย
ไม่ยอมแห้ง ต้องขอให้แดดแรงสักชั่วโมงอะ ถ้าฝนมานะหมด หมดตรงนี้หมด
ไม่ทัน
ถ้าฝนมาต้องไอเอาไอเนี่ยคลุมไอ
แล้วกันนะโอ้ครับผม
ที่เป็น ย่นย่น ใสๆอะ รับรองแห้ง
อะไรไม่ต้องกินไปเลยปรุงหรือยัง
พ่อค้าขอถุงใบครับ
ครับผมหยิบเลยครับพี่
ไหนอะมีปะ
แสดงว่าเขานับตั้ง
ถุงอะไรเอ่ย
ถุงใบใหญ่จะไปใส่น้ำอะ
เนี่ยไม่
แล้วอยู่ข้างหลัง
โอ้
20 ไปก็15
ถุงหูหิ้วใช่ไหม
มีปะ อ่ะหูหิ้วใบใหญ่หน่อยครับ
ครับผม นี่ครับผม
ครับผม
ตู้ทิ้งไว้มีอะไรก็ทอดทอดไป
น้ำเดือดอย่างเงี้ยน่ากิน ร้อน
อ๋อขับรถตากแดดมาครับผมเลยร้อน
เอาพี่แดง ใช่ป่ะ
ใช่จ้า
แล้วมีหมูตุ๋น
อ๋อ
ใส่ไอ้นั่นด้วยมะระ
ครับ
ครับผม
มารับติ่ง
นั่นแหละใส่มาเลย
มาลาเดี๋ยวผมออกว่างให้ครับผม
ได้
หยิบเอาเลย
หยิบเลยครับผม นี่เนาะ
ไว้มาห่างๆเดี๋ยว
มีข่าวว่า
มีครับมีครับมีครับ
มี
ไปเช็คด้วยเหรอ
โทษนะครับพี่ครับผม
ครับเอาเลย
นี่เธอ
เมื่อกี้กลัวโดนลูกค้าครับผม
เดี๋ยวทำเล็กแห้งเอ้ยบะหมี่แห้งชามนะ
มีน้ำนี่ไม่เป็นไรหรอกอย่าให้เป็นน้ำ
ไก่เยอะไหน
ถั่วงอกไม่ต้องใส่ก็ได้ถั่วงอกไม่ต้องใส่
ฮะ
ไหนไก่หรือหมู
ผมเอาไปใส่นะ
เคี้ยวลำบาก
เคี่ยวลำบากเอามาเอาไอ้นั่นอย่างเดียวคะน้า
คะน้าอย่างเดียวนะ
มะระ
เดี๋ยวติดฟันปลอม
ครับผม
ใส่มาเลย
ยุ่งเลย
มาละก็มี
แกะอีก
นั่นแหละ
พริกไม่เผ็ดว่ะไม่เหมือนพริกงานนี้บอกเผ็ดนะ
ครับผม
มันกลางวันนะมันจะเผ็ดได้ยังไงถ้ากลางคืนอะพริกเผ็ด
ดูถังเต็มเลยเพียบ
ซีดเลยนะ
กินไปซีดไปกินไปซีดไป
ครับผม
กลางวันนี่
ผมว่าไม่ได้กินพริกเลยล่ะ
กินวันกินแค่เหงื่อแตกมาร้อน
พ่อค้าคิดมาก
อืม
หนีเราเร็วอ่ะ
หมูตุ๋นอย่างเดียว
หมูตุ๋นอย่างเดียว
เพราะไอ้น่องไก่ไปอันนึงด้วยได้อิ่มสักที
ครับ
เออ
เดี๋ยวแก
เดี๋ยว
ยังไม่ทันไรเที่ยแล้ว
จะได้อิ่มสักทีเลือดไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
และน้อง
รอบแรกยังไม่ได้กินเลย
พอ ฮะ ไม่ใช่คนแก่จะรีบไปในเมืองผู้สูงวัย
บ้านไก่บ้านไก่
ชามมาวางไว้ให้ดีนะเขานับชาม
โอ้ยเขานับเป็นตั้งมาแล้วเขาจะทดเอาเนี่ย
พี่แก้วได้กินยัง
เอาต่อเลยครับผม
ของผมเล็ก
มีโอ้มีข่าว
เล็กเอาแป๊บหนึ่งนะครับผม
เอาให้เขาเลย
เล็ก
เขามาด้วยกันนี่แหละอยู่ด้วยกันหมด
ครับผม
เออแก้ว
ใส่น่องไก่ด้วยนะแล้วก็หมูไก่
ครับผม
นี่อะไรเนี่ยสวกินสองชามแล้วมาที่หลังกินก่อนเพื่อนเลย
โอ้โหสงสารสวเถอะเดี๋ยวจะรีบไปในเมือง
เอาจริงเหรอ
รีบแล้วไม่เช้ามาสายอะ
จะรีบไปในเมือง
ปั่นจักรยานตามรถก๋วยเตี๋ยวคุณ
เออไปหายันนู่นไม่เจอ
กล่าวว่ารับ1 ถึง 10ก็ยังไม่มากินข้าวเลยนะ
เออใช่เพราะเราผ่านร้านข้าวไปข้างบนใหญ่
อืมครับ
หาหมูเหรอ
ฮะได้หมดละ
นี่ของพี่แก้วเหรอ
นี่เล่นอย่างนี้ดีกว่า จุก
ชามเดียวจบ จบปะ
ไม่จบหรอกไม่จบหรอก
นะไม่จบกินมาละ
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ข้าว
ไม่
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ข้าว
ไม่ได้เอาส่งพี่เขาเลยเธอเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
บอกแล้ว
บะหมี่แห้งหนึ่ง
อ่ะ
บะหมี่แห้งหนึ่งของไปไหน ไปไหนบะหมี่แห้ง
เอาน้ำอีกหน่อย
คุณพี่กินเช้าใช่ปะ
ใช่
โอ้ไปยืนรอเลย
ครับผมแต่น้ำเขาหวาน
บะหมี่แห้งชามหนึ่ง
แต่น้ำไอ้
ครับผม
ไอ้ข่าวนี้ไปก่อน
น้ำส้มเขาไม่เปรี้ยวนะ
ครับ
กินข่าวแล้วไปก่อน
มันต้องน้ำมันต้องรสชาติหวานจัด
อย่างเราต้องพกมะนาวมาเอง
ไปเลยครับผม
สักลูก
นี่ก็น้ำส้มเหมือนกันครับผม ไม่ใช่น้ำส้มธรรมดาครับผม
โอ้ยทำไมของพี่แก้วได้เยอะจังอ่ะ
เฮ้ยแกบอกแล้ว
อ่ะถือให้
พิเศษพิเศษ
ไม่เอาเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวหาย
ผมเอาแบบนี้แต่ผมเอาเป็นแห้งบะหมี่อ่ะ
ครับ
อ๋อ
คุณพี่เอาหมูหมูไก่
นั่นแหละ ใส่ไปเถอะ
อืมครับผม
ตามด้วยน้องไก่ไปด้วย
ครับ
คือตอนแรกไม่เห็นกะน่องอะค่อยเห็นนะ
เต็มหม้อเลยนะน่องอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นหิวจัดไง สั่งทั้งน่องทั้งอกเลยเสร็จแล้ว เอาอกกลับบ้าน
ครับผม